มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งนะคะที่แสดงเจตจำนงว่าต้องการออกนอกระบบอย่างชัดเจนเพื่อให้สามารถบริหารจัดการตัวมหาวิทยาลัยได้อย่างคล่องตัวค่ะแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าค่าเทอมจะแพงขึ้นหรือไม่นะคะ
ค่ะ
นี่ก็นับเป็นครั้งที่2แล้วค่ะที่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาออกมารวมตัวกันเพื่อประท้วงผู้บริหารมหาวิทยาลัยไม่ให้นำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบนะคะซึ่งนักศึกษาเหล่านี้ก็ต่างระบุค่ะว่าการปรับสถานะมหาวิทยาลัยนั้นทางสภามหาวิทยาลัยรวมไปถึงผู้บริหารของมหาวิทยาลัยยังไม่ได้ทำประชาพิจารณ์ในประชาคมมหาวิทยาลัยอย่างทั่วถึงและก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงความโปร่งใสด้วยนะคะทางด้านของอธิการบดีมหาวิทยาลัยก็ยืนยันค่ะว่าการนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบจะทำให้มหาวิทยาลัยมีความคล่องตัวในการบริหารจัดการมากขึ้นและยืนยันว่าจะไม่กระทบถึงการขึ้นค่าเทอมนะคะติดตามรายละเอียดจากคุณวิภูษาสุขมากค่ะ
นี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วในการรวมตัวประท้วงของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเพื่อคัดค้านการเปลี่ยนสถานภาพจากมหาวิทยาลัยของรัฐไปเป็นมหาวิทยาลัยนอกระบบ เนื่องจากการประท้วงครั้งที่ผ่านมาผู้บริหารได้รับปากกับนักศึกษาว่าจะมีการสร้างความรู้ความเข้าใจในการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัย แต่การชี้แจงทำความเข้าใจในการออกนอกระบบก็ยังไม่ได้สร้างความมั่นใจให้แก่นักศึกษาเนื่องจากที่ผ่านมาหลายมหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบเมื่อมีการบริหารจัดการได้อย่างอิสระแยกจากระบบราชการและยังได้รับเงินอุดหนุนแต่กลับมีการจัดเก็บค่าเทอมที่สูงขึ้นซึ่งนักศึกษามองว่าเป็นการตัดโอกาสการเข้าถึงการศึกษา โดยการประท้วงครั้งนี้นักศึกษาได้ยื่นจดหมายเปิดผนึกแก่นายกรทัพพรังสีนายกสภามหาวิทยาลัยอีกครั้งโดยในจดหมายมีการตั้งคำถามกับผู้บริหารถึงพรบมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามาตรฐานหลักสูตรค่าใช้จ่ายในการเรียนการจัดทำประชาพิจารณ์ความโปร่งใสในการดำรงตำแหน่งอธิการบดีที่ดำรงตำแหน่งมาแล้วถึง2วาระและยังรวมถึงการตัดคำว่าราชภัฏออกจากชื่อของมหาวิทยาลัยอีกด้วย
มหาวิทยาลัยอื่นผมก็ได้คุยถึงเรื่อง งบ ว่า รายได้ของมหาวิทยาลัยครับ เขา อย่างมหาลัยสวนสุนันทาเงี้ยผมเห็นรายได้จากมหาลัยคือร้านขายน้ำ เบเกอรี่โรงแรมเงี้ยครับผม ว่ามันคงไปสู้กับมหาวิทยาลัยอื่นไม่ได้เช่นจุฬาเงี้ยเขามีที่ดินเยอะแยะมากมายเขาได้เงินจากตรงนั้นมาเลี้ยงมหาวิทยาลัยครับผมซึ่งถ้าเขาบอกว่าพรบตรงตัวเนี้ย เขาก๊อปปี้มาจากที่ดีที่สุดแต่ละมหาลัยผมจะบอกว่าไอการก๊อปปี้มาเนี่ยมันเราไม่ได้ดูว่าบริบทของเราเหมือนกับเขาหรือเปล่านะครับเรา บริบทเรามันไม่เหมือนกับเขาบริบทเราอาจจะแบบดีกว่าหรือแย่กว่าของเขาไงแต่เราก๊อปของเขามาไงครับมันก็ ดู ไม่โอเคสำหรับนักศึกษาครับผม
ไปเป็นรูปอย่างไรหลวง
ด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากล่าวว่าการตัดคำว่าราชภัฏออกจากชื่อมหาวิทยาลัยเพื่อลดการซ้ำซ้อนในแง่กฎหมาย ส่วนข้อกังวลของผู้ไม่เห็นด้วยที่ผ่านมาได้มีการชี้แจงและให้ความรู้ต่อประชาคมมหาวิทยาลัยอย่างรอบด้านในการออกนอกระบบแล้ว
ผู้บริหารที่จะเข้ามาในต่อไปนี้เนี่ยก็ต้องไปต่อรองกับรัฐบาล ทำยังไงงบประมาณวันนี้เราได้ 400-500 ล้านเนี่ยซึ่งเท่ากับภาควิชาคณะวิชาของจุฬาธรรมศาสตร์เขา เอาละถ้าการเราจะเห็นตัวอย่างจากของมจธ.เนี่ยนะครับมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเนี่ย ตอนนั้นเขาได้ 1.8 เท่าของงบประมาณที่มีอยู่ ก็หมายความว่ารัฐบาลจะให้ใครออกไปเนี่ยจะต้องอะไรแน่ใจว่า มหาลัยสามารถที่จะ บริหารพัฒนาและอยู่ได้ และผมก็เชื่อว่าสวนสุนันทาเนี่ยมีศักยภาพพร้อมที่จะ ไปอยู่ในส่วนตรงนั้นได้แต่อย่ามาวิตกกังวล ว่าอธิการบดีจะหมดสมัยแล้วนะและอธิการบดีจะเข้ามาขอให้ได้คนดีคนเก่งเข้ามาบริหารสวนสุนันทา
ส่วนข้อกังวลเรื่องค่าเทอมนั้นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทายืนยันว่าจะไม่กระทบเมื่อมหาวิทยาลัยออกนอกระบบแน่นอน
นักศึกษาที่เขาห่วงกังวลมากที่เราทำความเข้าใจกันมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือเรื่องของการขึ้นค่าเล่าเรียน นะครับบอกท่านผู้ปกครองบอกนักศึกษาได้เลยนะครับจะไม่มีมหาวิทยาลัยไหนนะครับที่ขึ้นค่าเล่าเรียนนักศึกษาจากการเป็นมหาลัยในกำกับ อันนี้ถ้าทำแล้วแสดงว่าผู้บริหารสภานี้ไม่มีความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย สิ่งที่วิตกกังวลก็คือเรื่องค่าเล่าเรียนเรื่องอื่นไม่มีนะครับ
ขณะที่ผลสรุปล่าสุดตัวแทนนักศึกษาถูกปฏิเสธให้เข้าร่วมประชุมสภามหาวิทยาลัยเพื่อรับฟังมติในการนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบ แต่หลังเสร็จสิ้นการประชุมผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้ชี้แจงว่าจะเลื่อนการพิจารณาลงมติการนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบไปเป็นวันที่ 25 กรกฎาคมเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ตรวจสอบผลประชาพิจารณ์ ขณะเดียวกันแม้จะมีการให้คำสัญญาจากปากของผู้บริหารว่าการออกนอกระบบมีข้อดีมากกว่าข้อเสียแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานใดที่ยืนยันหลักประกันระบบการศึกษาในอนาคตของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้เลย วิภูษาสุขมากไทย PBS รายงาน